สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนเอา Robux ฟรีใน Roblox นะครับ ไปกันเลย ขั้นแรกนะครับเราต้องกดเข้าแอปนี้ก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะ เราก็ไปกันเลย นี่ไป เราห้ามตายถ้าตายอ้าวเสียเลยสิบ Robux อ้ายเสียอีกแล้ว โอเค เราต้อง เราต้องกระโดดไปให้ถึงชัยชนะนะครับไปกันเลย ไป ชิวอ้า ไปอีกก็เอาอีกแล้วเสียตั้งยี่สิบเลยโอ้ ไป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 กันต่อไปกันต่อไปไปไป จึ๊บมือ จึ๊บ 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 โอ้น่ากลัวมากเลยครับทุกคนโอเคครับชนะแล้วครับ โอเคไปกันเลยบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าไปเลือกสอง เลยนะครับ ไปต่อโอ้ย โอ้เสียก็เสียสิบ Robux โอเคไป โอ้ยลวงลวง ไปไปไปต่อตึง ตึงโอ้พื้นล่วงโอ้ ปึ๊บโอเคดู โอ้ยอือโอเครอด อ้า คือนึกว่าจะไม่รอดแล้วไปเจ๊ ก็ไม่รอดจริงๆอ่ะไประวังอ่ะ อืมชึบ ไป วิ่ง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  ตึม ตึมตึม ไปต่อสิโอเคปึ๊บ อึ๊บอย่าตายนะโอเคโอเคครับชนะแล้วครับได้ Robux แล้วครับมาดูกัน นี่ครับมาดูกันว่ามันเด้งหรือเปล่า โอ้นี่ไงเด้งแล้วมาแล้ว มาแล้วนี่เป็นไง Robux ฟรี หลังจากนั้นพอมันเด้งแล้วนะครับเราก็พอมันเด้งแล้วเราก็เข้าไปที่แอปนี้เลยนี่นี่แอปนี้แอปนี้โอเคครับพอเราเข้ามามันจะเป็นหน้าคาปิบาร่ากับให้เราแลกนะครับคือผมได้มาร้อยเพชรนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดไปที่ตรงร้อยเพชรอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยใช่ใช่ใช่กดเข้าไปเลยครับแล้วก็เขียนชื่อเราเลยนะแล้วเราก็กดตกลงไปเลยนะครับโอเคไปดูกันโอเคครับแล้วก็เข้า Roblox เลย นี่ครับตอนนี้ผมตัดมาตอน ในที่เราเราอวตารแล้วนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ต้องรอมันโหลดนะโหลดโอเคโหลดนี่ไงได้แล้วว้าวอย่างเยอะเลยวุ้ยโอ้ทุกคนโคตรเยอะเลย Robux อะดูดิโอ้ เฮ้ยทุกคนอย่าไปเชื่อคนง่ายๆดิเฮ้ยไม่จริงหรอกมันไม่มีจริงครับ